บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ยิ่งนึกถึงโลกหน้ายิ่งไม่กล้าทำความผิดในอัลกุรอานมีหลายอายะห์ด้วยกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงโลกหน้าแล้วผูกโยงกับพฤติกรรมหรือการปฏิบัติการใช้ชีวิตของเราในโลกนี้อย่างเช่นในซูเราะห์อัลมุตัฟฟิฟีนเราได้พูดถึงคนที่โกงกินตาชั่งกินสินบาทค่าสินบนหรือว่าโกงตาชั่งต่างๆอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอัลลอฮฺได้กล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัยลุลลิลมุตัฟฟิฟีนหายนะจงประสบกับผู้ที่ชอบโกงกินอะไรแบบเล็กๆน้อยๆอัลลซีนะอิซักตาลูอะลันนาซิยัสตอฟูนคือผู้ที่เวลาตวงเอาจากคนอื่นแล้วเอาแบบเต็มวะอิซากาลูฮุมเอาวะซะนูฮุมยุคซิรูนแต่เวลาตวงให้คนอื่นชั่งให้คนอื่นทำให้มันบกพร่องเวลาเป็นคนขายจะให้กับคนอื่นทำให้มันบกพร่องอัลลอฮ์บอกว่าอะลายะซุนนุอูลาอิกะอันนะฮุมมะบอูซูนคนเหล่านี้เขาไม่คิดดอกหรือว่าเขาจะต้องถูกฟื้นคืนชีพในวันที่ยิ่งใหญ่ อันนะฮุมมะบอูซูนลิเยามินอาซีมวันไหนอ่ะเยามะยะกูมุนนาสุลิร็อบบิลอาลามีนวันที่มนุษย์จะยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้อภิบาลแห่งสากลโลกแสดงว่าอัลลอฮ์พูดถึงกลุ่มคนที่โกงกินโกงตาชั่งกินสินบาทค่าสินบนคอร์รัปชันอะไรต่างๆเนื่องจากเขาไม่ได้ศรัทธาต่อโลกหน้าเนื่องจากเขาไม่ได้นึกถึงสภาพที่เขาจะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกหน้าถูกสอบสวนเขาโกงทำให้คนอื่นไม่เห็นได้รอดเงื้อมือกฎหมายไปได้หรือว่าทำให้ลูกค้าเอ่อเข้าใจผิดได้แต่ไม่สามารถจะปกปิดความผิดแม้จะเป็นเพียงเล็กน้อยกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ในทางกลับกันคนที่เอ่อรำลึกถึงโลกหน้าเอ่อรำลึกถึงการเฝ้ามองดูของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและตระหนักว่าตัวเองต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์เนี่ยถ้าเขาให้คนอื่นมากกว่าสมมติเรื่องการค้าขายนะความจำเริญมันจะเกิดขึ้นความจำเริญจากการที่เราแถมที่เราให้อะไรไปเพิ่มเติมเนี่ยบางคนไม่กล้าเรื่องการตั้งราคานะไม่กล้าตั้งราคาที่สูงการตั้งราคาสูงไม่ผิดในหลักการอิสลามแต่การที่บางทีเนี่ยอ๋อบอกว่าเอาราคาต่ำๆมาจิ้นต่ำๆกำไรต่ำๆพอสุดท้ายแล้วอพอขายไม่ได้กำไรก็ต้องโกงเขาไอการโกงเนี่ยผิดการตั้งราคาสูงไม่ผิดแต่คนรู้สึกว่าการตั้งราคาสูงอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะสินค้าตั้งราคาสูงรู้สึกผิดทั้งที่ไม่มีตัวบทหลักฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้หรือท่านนบีได้กำชับห้ามเอาไว้ดังนั้นถ้าเราเข้าใจหลักการเหล่านี้อย่างถูกต้องเราก็จะปฏิบัติอย่างถูกต้องแต่เราเข้าใจเองเอาเอาความคิดเอาอารมณ์ของเราเนี่ยเข้าใจเองว่าตั้งราคาสมมติหนังสือเอ่ออะไรก็ตามเนี่ยของสินค้าตั้งราคาสูงไม่ได้เราไปเข้าใจเองไม่มีตัวบทห้ามแต่พอเวลาเราไม่กล้าตั้งสูงเราตั้งต่ำเสร็จแล้วมาจิ้นไม่มีกำไรน้อยนะเราก็ พี อาร์ แบบนี้แต่ว่าให้เนี่ยน้อยกว่าที่เราได้ พี อาร์ หรือได้บอกในในสรรพคุณของสินค้าเอาไว้แบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ผิดดังนั้นการที่เรามีโลกหน้ามันช่วยทำให้ชีวิตหรือคุณภาพชีวิตของเราในโลกนี้เนี่ยดีขึ้นและนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ในซูเราะห์อันนาซิอาตอัลลอฮฺได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะอัมมามันคอฟะมะกอมะร็อบบิฮิวะนะฮันนัฟซะอานิลฮาวาสำหรับคนที่ อัมมามันคอฟะมะกอมะร็อบบิฮิ กลัวในวันที่จะต้องยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะนะฮันนัฟซานิลฮาวาจึงเป็นเหตุทำให้เขาห้ามหักห้ามจิตใจของตัวเองเนี่ยออกจากอารมณ์ใฝ่ต่ำฟะอินนันญันนะตะฮิยัลมะวา ชีวิตของเขาจะได้รับสวนสวรรค์เป็นการตอบแทนนี่ก็คือหลักการในอัลกุรอานมีอายะห์ที่อัลลอฮฺกล่าวไว้อย่างมากมายสำหรับคนที่กลัวโลกหน้าเขาจะไม่กล้าทำความผิดถ้าพี่น้องชอบเนื้อหาแบบนี้ช่วยพิมพ์มาหน่อยว่าชอบเดี๋ยวผมจะสรรหาเนื้อหาลักษณะนี้นะครับพร้อมตัวอย่างให้เราได้เข้าใจหลักการจากอัลกุรอานและสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากยิ่งขึ้นถ้าพี่น้องชอบพิมพ์คำว่าชอบมาเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์จะจัดหามาให้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์